มาตึง ขวาตั้ง มือเหยียดแล้วเกียงไกล
พี่ไม่เป็นไรพี่ไปเลย
กับหลัง ตั้ง1 2 3 4 5 6 2 3 4 5
ได้แล้วได้แล้วอ่ะ หันซ้ายฟันครับ
ไป 1 2 3 4 5
ไอ้ลอกที่ยาวๆหน่อยเดินไปยาวๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว
2 3 5 เดินเอา ไปเท้าตั้ง
มาระเบียบ พัก เอา เอา ตามระเบียบ พัก เอา เอา ให้เร็วกว่านี้นะ ให้คนคนนี้นะ ระเบียบใช้ เอา เรียบเอา ไปครับ
แดงเอา เรียบเอา ทางซ้ายระวังตึ๊บ พัทยาอุด ยกออก ยก เรียบเอา
เยี่ยมมาก ตบได้ดีมากเมื่อกี้นะครับตบได้ดีมาก
ทางซ้ายระวังตึ๊บ พัทยาอุด ยกออก ยก เรียบเอา ตึ๊บ ทางขวาระวังตึ๊บ พัทยาอุด ยกออก ยก เรียบเอา ตึ๊บ
หนึ่งครั้ง
ออก ลุก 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 หมด หมด ลุก ลุก
หมดตามสบายพักผ่านจะได้ไปท่าอื่น ทั้งหมด ติดครับ ทั้งหมด รถดับ จะไปท่าอื่นแล้ว ทำตามเพื่อนไป ตามสบายพัก ดี ดี โอเคนะโอเคขอบคุณพวกเรานะครับที่ตั้งใจฝึกนะครับก็เหนื่อยด้วยกันผมก็เหนื่อยเราก็เหนื่อยเหนื่อยด้วยกันกองโดก็เหนื่อยคนอื่นก็เหนื่อยครับเพื่อศักดิ์ศรีของโรงพักเราทำให้ดีที่สุดครับทั้งหมด ลืมเลิกแถวนะครับทั้งหมด แล้วก็ ไปเก็บปืนให้เรียบร้อยทั้งหมดเลิกแถว